ตอนนี้ดอลล่าร์ก็สบายดีนะคะ วันนี้ป้าเซมให้เขากินขนมปังนะคะเพื่อนๆ นี่ดอลลาร์สบายดีค่ะทุกคนนะ อร่อยไหมคะ มีเพื่อนๆก็ถามหานะคะลูก หนูอร่อยใช่ไหม วันนี้ป้าเซมก็ให้เขากินข้าวโพด อาหารป้อน เม็ดทานตะวัน แล้วก็แอปเปิลก็ร่วงลงไปข้างล่างแล้วนะคะ นี่ น้องก็กินใหญ่เลย เอาไงลูก เดวิด อร่อยป่ะลูก อร่อยเปล่า นี่มีคนถามหาหนูนะ หนุบหนับหนุบหนับเลยอะ เดวิดหันหน้าหนีกลัวคนแย่งเหรอ ดูน้องๆ ชมน้องๆไปพลางๆนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอลูก อ๋อ เดวิดดอลล่าร์แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวป้าเซมจะไปอัปเดตน้องชาลีนะคะ หลังจากที่น้องชาลีไปให้น้ำเกลือทุกวัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้องกลับมาแข็งแรงหรือยัง ว่าไงลูกเอ๋ ดอลล่าอร่อยไหม อร่อยเหรอลูกเหรอ ฟังแม่ใหญ่เลย มามา อร่อย อร่อย อร่อยลูก อร่อยที่สุด หนูแข็งแรงอะ เดี๋ยวไปวิ่งเลยอะ
ดูลิ้นชมพูขึ้นนะคะ
อ๋อ ตอนแรกเขาแย่เลยเหรอ
ซีดๆ
อ๋อ เหมือนไม่มีเลือดอะเหรอ
ใช่ค่ะ
อิ มัมมัมลูก มัมมัม
ไม่จับ ไม่จับ
ชาลีก็นอน <laughs> หนูแข็งแรงแล้วใช่ไหม ตอนนี้น้ำหนักชาลีก็เพิ่มมาแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่ว่าไงลูก ตอนนี้น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นนะ จากวันแรกที่เขาไปหาหมอนะคะ 12.5 เมื่อวาน ชั่งน้ำหนักก็ได้ 18 กิโลนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เราชื่นใจมาก และเมื่อวานก็ มีแรงโกงหมอนะคะเพื่อนๆ คุณหมอก็เลยบอกว่า เพราะว่าเมื่อวานเขากินอาหารเยอะ ป้าเซมก็เลย หนีแม่ไปไหนล่ะคะลูก ป้าเซมก็เลย บอกคุณหมอว่าสามารถป้อนยาเองได้แล้ว เพราะว่าเขาเริ่มกินข้าวกับป้าเซมที่ให้แล้วนะคะ เขาเริ่มหิว เหมือนประมาณว่าฟื้นไข้ไง ได้น้ำเกลือหลายวันนะคะทุกคน ทีนี้เดี๋ยว ก็จะไปหาหมออีกทีเจาะเลือดวันเสาร์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงน้องชาลีและน้องดอลล่าร์ นะคะ และป้าเซมด้วย ป้าเซมก็เข้มแข็งสู้ๆต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ป้าเซมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องน้อยๆของป้าเซมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายชาลี